แบบเมื่อก่อนหลวงปู่ทวดอย่างอ่านเนื้อว่านสองสี่พูดง่ายๆเลยสองสี่เนี่ย
อืม
องค์หลักร้อย
อ่า
ปีศูนย์ห้าองค์หลักพันต้นๆก็ซื้อซื้อเก็บเก็บไว้
อืม
ก็มีเก็บไว้หนึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยถ้าในช่วงเวลาเนี้ยเวลาที่ตอนนั้นได้ล้านกว่าบาทถ้ามาถึงตอนนี้ผมว่าสิบล้านต้องมีผมว่าสิบล้านต้องมีครับ
อ่า ต้องมีนะ
คือต้องดูนะครับตอนนี้วงการพระคือมันมีทั้งสะอาดและสกปรกเรารู้วิธีการเข้าไปยังไงเล่นให้สะอาดประมาณนี้
คือมันขาวดำมีทุกวงการแหละ
ครับ
วงการพระก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะศึกษาพระศึกษาคนก่อน
ครับ ใช่ใช่
อ่า สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ร้านนะ แล้วก็ผมจะมาแนะนำพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ เล่นพระดี เล่นมานาน ผมเจอมานานแล้วด้วยนะ บนพันทิป เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขากันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อผมเอชัชวาลนะครับอยู่พันทิพย์งามวานตั้งแต่ชั้นสามและชั้นสองตอนนี้ลงมาปักหลักอยู่ชั้นสองใกล้ๆร้านพี่ตู่พี่ตู่ที่เราเล่นหลวงสายหลวงปู่โต๊ะสายตรงจริงๆนะครับพี่ตู่ก็เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นคนหนึ่งของสายหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับคุณอยากได้หลวงปู่โต๊ะคุณมาที่ร้านนี้ร้านเดียวเลยนะครับ
อ่า โอ้ ขอบคุณครับ
มาตรฐานแน่นอน
อันนี้ จาก อี พี ที่ผ่านๆมานะ ส่วนใหญ่ผมก็จะถามว่า พี่เอเข้ามาวงการพระได้ไง ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่
คือก่อนหน้านี้ผมเนี่ย หนึ่งส่วนเลย คือเมื่อก่อนนะผมขายเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำ
อ่า
มีห้องให้เขาเช่าแล้วก็มาวันหนึ่งมาพี่คนหนึ่งชวนมาเตะบอลกับคนที่ศูนย์พระ
อ่า
ที่ที่เอ่อ ที โอ ที งามวงวานเนี่ยครับแล้วเขาก็เล่นอะไรกันเล่นพระช่วงนั้นเป็นช่วงที่จตุคามกำลังมา
อืม
ผมก็ขึ้นมาวันนึงเขาได้เงินจากอะไรทำไมมันได้เงินง่ายจังเงินเต็มตู้เลยเพราะช่วงนั้นช่วงกระแสจตุคามกำลังดังนะครับ
อืม ครับ
ผมก็ ไม่มีเงินผมบอกตรงเพราะว่าตอนนั้นยังแบบมีแต่ว่าไม่กล้ามาลงทุนนะครับก็
ครับ
ก็เคยซื้อพระเพราะเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์พระเครื่องจะอยู่ที่พันทิพย์ประตูน้ำผมบอกตรงเลยผมจิกเงินพ่อทุกวันมาซื้อมาซื้อพระหลวงปู่ทวด
อ่า
จิกแล้วก็
แค่ข้ามฝั่งเองนะ <laughs>
ใช่ข้ามฝั่ง แบบเมื่อก่อนหลวงปู่ทวดอย่างอ่านเนื้อว่านสองสี่พูดง่ายๆเลยสองสี่เนี่ย
อืม
องค์หลักร้อย
อ่า
ปีศูนย์ห้าองค์หลักพันต้นๆก็ซื้อซื้อเก็บเก็บไว้
อืม
ก็มีเก็บไว้หนึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยถ้าในช่วงเวลาเนี้ยเวลาที่ตอนนั้นได้ล้านกว่าบาทถ้ามาถึงตอนนี้ผมว่าสิบล้านต้องมีผมว่าสิบล้านต้องมีครับ
อ่า ต้องมีนะ
ก็เลยเอาเอา
โอ้ยตอนนี้ศูนย์ห้านี่องค์เท่าไหร่แล้วพี่
ต้องหลายหมื่นเพราะตอนนั้นผมซื้ออันพันแปดสองพันนะครับขายได้ประมาณเต็มที่เมื่อช่วงจตุคามก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันนะครับก็ก็ถือว่าขึ้นมาหลายเท่าตัวอยู่
เออ เออ อืม โอ้แล้วแล้วพี่เอเข้ามาเนี่ยเล่นไปหาซื้อพระหลวงปู่ทวด แล้วมีเกจิอื่นด้วยไหม
คือตอนนั้นช่วงที่ผมเข้ามาเนี่ยหลวงปู่ทวดค่อนข้างที่จะซบเซาหลวงพ่อที่ขึ้นมาตอนนั้นคือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
อ่า หลวงพ่อพรหม
ใช่ราคาท่านค่อนข้างที่จะดีดดีดอย่างพระพรหมเหรียญสชสมัยก่อนที่ผมเข้ามาเล่นอยู่แค่หลักร้อยแค่แบบแปดร้อยถึงพันสองณตอนนี้สชอยู่ที่หลักหมื่นแล้วนะครับผมก็หัดเล่นไปเรื่อยๆพอเริ่มเล่นเริ่มเรียนรู้พระหลวงพ่อพรหมพอไปมาก็เป็นปู่ทิมปู่โต๊ะ
อืมอืม
เอ่อหลวงพระเกจิทั่วไป
ก็คือพอเล่นไปเล่นมาคือเกจิยอดนิยมทุกสาย
ใช่ครับก็
ขอให้เป็นยอดนิยม
ครับก็ก็เล่นเขาเรียกเล่นจิปาถะไปเรื่อย
อืมเขาเรียกหน้าลายนะเล่นยอดนิยมในสาย
ใช่หน้าลาย สมัยก่อนหลวงปู่โต๊ะที่ผมเล่นท่านราคาไม่ไม่แพงอะตอนสมัยรู้จักตู้ใหม่ๆเนี่ยหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
อ้าวผมอะไรอย่างเงี้ยผมมีตัวอย่างอ่ะเนี่ยปลกเนี่ยยันตีนะครับสมัยก่อนผมซื้อเมื่อสิบปีแล้วก็
อืม
สองสามพัน
ใช่
ตอนนี้มีคนขอซื้อห้าหกหมื่น
อืม
ผมผมยังเก็บอยู่ที่ตัวนะครับองค์เนี้ยผมใส่มาเป็นสิบปีนะครับยังเก็บอยู่นะครับหลังยันตีนะครับ
โอ้ยแดงๆงี้นะผมบอกเลยต้องมีแปดหมื่นนะปัจจุบันนี้
ใช่แต่ก็คือเก็บไว้ไม่ได้ขายผมก็ยังมีพระหลายๆองค์ของหลวงปู่นะครับก็ก็เก็บไว้ก็
ครับ อืม
เป็นพระหลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่ยอดนิยมแล้วตอนนี้ทุกคนรู้จักหมดแล้วเป็นเหมือนกับพระเงินสดนะครับ
ครับ
คุณเหมือนตู้ เอ ที เอ็ม เลยมีหลวงปู่คุณเอาไปขายเขาเลยก็เป็นเงินสดขึ้นมาเลยใช่
ได้เงินแน่นอน แล้วอยากถามพี่เอเนี่ยเล่นพระมาหลายๆเกจิเนี่ยมีเกจิไหนไหมที่ที่พี่มีประสบการณ์โดยตรงเลย
ผมมีประสบการณ์สองหลวงพ่อนะครับ
อ่า
อ่าสามดีกว่าหลวงปู่โต๊ะผมเคยมีประสบการณ์เพราะว่าผมทำมาค้าขายเนี่ย
สาม ครับ
ผมก็เมื่อก่อนเนี่ยบอกเลยเริ่มเล่าเลยผมเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่ง เป็นครูฝึกสอนอยู่วัดประดู่ในทรงธรรม
อืม
ผมก็ไปรับทุกวันวัดประดู่อยู่ข้างในยังไม่เคยเข้าไปสักครั้งเลยแล้วเขาแนะนำให้เข้าไปลองกราบก็ลองไปขอขอท่านก็โอเคนะครับท่านก็ท่านเมตตาดีแล้ว
ครับ อืม
องค์ที่สองคือหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน
อ่า ครับ
ช่วงหนึ่งช่วงที่เศรษฐกิจเมืองล่มๆก็ช่วงน้ำท่วมอ่ะ
อืม
เขามีสร้างพระใหม่ขึ้นมาหลวงปู่หมุนหนึ่งรุ่นผมก็ไปไปกราบที่วัดก็ไปขอท่าน บางอย่างสิ่งที่ไม่คาดฝันนะมันท่านก็แปลเปลี่ยนให้เป็นเงินสดขึ้นมาได้อีกท่านหนึ่งรูปหนึ่งพระเพิ่งเพิ่งมีกระแสไม่นานเนี่ยเพิ่งเงียบไปหลวงปู่หงเนี่ยครับ
อ่า อ่า
กุมารเนี่ยผมพี่ก็เห็นผมไหว้กับทุกวันแล้วผมขอท่านได้ได้ประจำนะหลวงปู่หงสุสานทุ่งมนเนี่ยครับที่ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย
อ่าครับ
เนี่ยครับสามเกจิที่ผมมีประสบการณ์นะฮะ
คือขอแล้วได้ขอแล้วได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วก็นี้ พี่เอมี พระที่แบบว่า ชื่นชอบส่วนตัวเลยเจอปุ๊บต้องซื้ออ่ะหลวงพ่อเนี้ย
คือจริงๆแล้วผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนใต้เป็นคนจังหวัดยะลา
มีไหมพี่รุ่นไหน อ่า อืม
หน้าผมอาจจะไม่เหมือนคนใต้หน้าผมออกเหมือนคนจีนหน่อย
ครับ
จริงๆแล้วคนใต้ส่วนใหญ่หรือคนทั่วไปก็ต้องรู้จักหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ถ้าผมเจอผมก็ซื้อนะครับคืออะไรที่ผมเป็นผมซื้อหมด
อืม อ๋อ
ผมจะไม่ค่อยเกี่ยงแล้วก็เอามาวางขายตามตู้ แล้วผมก็นิสัยหนึ่งอย่างผมจะไม่แห่พระนะครับถ้ามุดผมแห่ผมถามใครผมก็จะขายคนนั้นผมจะไม่เดินสเปะสปะหาขายมั่วตัวนะครับ
อ่าเพราะไม่นั้นหน้าพระเขาก็จะเสียหมดคนที่ซื้อเราไปเขาจะทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ ตัวผมเองจะทำอย่างนี้เลยครับแล้วก็มาวางตู้มาวางที่ตู้แล้วก็จะไม่เดินไปจิ้มคนนู้นคนนี้ครับ
อืม
คือเอาผู้ที่สนใจแล้วเข้ามาเข้ามาดูด้วยชอบใจในตัวเรามั่นใจในตัวเราว่าเราเล่นพระแท้เนี่ยมาซื้อได้ผมมาตรฐานผมมาตรฐานสากลอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อืม คือเราอยู่มานานเรารู้ว่าจะต้องอยู่กันยังไงเนาะ
ใช่ครับ ครับ แต่ที่สำคัญก็คือซื้อพระนะครับซื้อคนที่ มีมาตรฐานแน่นอนเล่นพระดูที่หน้าพระด้วยนะไม่ใช่ดูจากเขาเรียกว่าดูจากภาพในโซเชียลบ้างนะครับต้องดูที่หน้าพระด้วยนะครับ
อืม อ่า <laughs> ครับ
นี่อย่างพี่ตู่เนี่ยเนี่ยไม่ต้องดูไม่ต้องดูหน้าพระดูที่หน้าเขาได้เลยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยของเขาเลยครับ
อ่าแล้วอยากให้พี่เอฝากข้อคิดในการจะเข้ามาเริ่มสะสมพระเครื่องเนี่ยเอาแนวทางพี่เอเลยว่า เนี่ยคุณมีเงินแต่คุณอยากสะสมคุณไม่เป็นคุณต้องเริ่มยังไงอ่า
พระเครื่องเครื่องพระเครื่องก็เหมือนตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ
อืม
มันมี demand และ supply
อืม
ถ้าคุณเข้ามาถูกเข้ามาถูกทางเข้ามาถูกเกจิเข้ามาถูกกับคนที่เรายอมรับในฝีมือเขา ผมมั่นใจว่าคุณไม่มีวันขาดทุนนะครับได้พระแท้ได้ราคาที่มาตรฐานผมมั่นใจเลย ได้แน่นอนครับไม่มีขาดทุนนะครับ
อืม ก็คือพี่เอก็จะแนะนำว่า ให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญในสายนั้น
ใช่ใช่
นะไปซื้อเขาไปปรึกษาเขาไปเรียนรู้กับเขาแล้วเดี๋ยวเราก็เป็นเอง
ใช่แต่แต่ต้องเข้าให้ถูกทางนะครับไม่ใช่เจอ
อ่า
คือต้องดูนะครับตอนนี้วงการพระคือมันมีทั้งสะอาดและสกปรกเรารู้วิธีการเข้าไปยังไงเล่นให้สะอาดประมาณนี้
คือมันขาวดำมีทุกวงการแหละ
ครับ
วงการพระก็เช่นกันเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะศึกษาพระศึกษาคนก่อน
ครับ ใช่ใช่
อ่า
สำคัญมากนะครับคนสำคัญมากนะครับ
ครับ โอ้วันนี้ก็ได้ ได้เคล็ดลับดีๆจากพี่เอชัชวาลนะครับยังไงก็ลองไปปรับดูนะใครอยากลองสะสมพระเครื่อง ก็ลองไปปรับใช้ดูกันนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่เอมากๆนะครับ
ครับ ครับยินดีครับ
อ่าไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไลฟ์สดทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปส่งพระมาขายได้ครับทางไลน์ครับนะมาเช็คราคาก่อนได้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับติดตามครับสวัสดีครับ
ครับ